บางครั้งก็อยากจะมองว่ากรรมใครกรรมมัน แต่การไม่สร้างกรรมกับคนอื่นนะมันเรื่องที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอวะ เนี่ยมึงด่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะไอ้คนตื่นกระโถนมึงแม่งสอนผิดสอนนั่นสอนนี่หาว่าอาจารย์เบียร์นี่แม่งเป็นยาพิษบ้างอะไรบ้างมึงโดนส้นตีนเมื่อวานเนี้ยเขาจะโอนเงินไปช่วยค่ายามึงเลยเนี่ย อ่ะเอายังไงต่ออ่ะสำนึกไหมเนี่ยอ่ะพูดแค่เนี้ยอยู่ในรายการเนี่ย กูนั่งฟังย้อนหลังอยู่เนี่ย หาว่าไอ้คนตื่นทำไอ้พวกคนตื่นกระโถนพวกเนี้ยนะกำลังสอนแบบเป็นเหมือนยาพิษนู่นนี่นั่นพอมึงโดนส้นตีนเขาแม่งออกไลฟ์เลยว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะโอนเงินไปช่วยค่ายา กูอยากจะรู้ว่ามึงยังคิดจะด่าเขาต่อไหมเนี่ย
ข่าวดังเลยนะ เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
เข้าใจป่ะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสำนึกได้ไหมว่าสิ่งที่เขาไม่เคยมองคุณเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าคนพวกนี้ไม่คิดไม่ได้หรอก จริงๆไม่คิดไม่ได้หรอกเพราะอะไรอ่ะ อิจฉาเขาไง ลองกลับกันเด็ ลองกลับกันคนไปติดตาม ไอ้ธีระเนี่ย มีคนแบบชวนให้ไป สอนธรรม ส่วนอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไม่มีใครเชิญเลย มีแต่คนเชิญไอ้พระปีนเสาเนี่ยเชิญทุกวันทุกวันทุกวันให้ไปสอนธรรม คุณคิดว่าคนแบบนี้จะเป็นไง คุณคิดว่าไอ้คนแบบนี้มันจะเป็นไง ฮะ มันคงแบบอย่างนี้นะ ตอนนี้เรากำลังจะทำศูนย์การเรียนรู้ กูเป็นคนมองอะไรกูมองชัด นะ สิ่งที่มึงแม่ง กำลังด่าอาจารย์เบียร์ทุกวันนี้เพราะมึงอิจฉาเขา มึงอิจฉาฆราวาสที่มีคนติดตามมีคนเชิญมากกว่ามึง มึงอิจฉาฆราวาสที่มีคนยอมรับมากกว่าที่มึงเป็นพระ มึงอิจฉารายได้เขา มึงอิจฉาหลายๆอย่าง มึงรู้ไหมเนี่ย วันที่5เดือนหน้าเนี่ย เขาจะเอาเงิน 1,900,000 เนี่ย นะไปถวายพระพยอม นะเพื่อจะปลดหนี้ให้ เข้าใจป่ะ เข้าใจใหม่ด้วยทีละ แล้ววัด สวนแก้วอยู่ใกล้บ้านกู เดี๋ยววันที่1เนี่ยกูจะรวบรวม เงินจาก FC ใส่กระโถนไปรวมกับอาจารย์เบียร์ตอน 9 โมงเช้าที่วัดสวนแก้ววันที่5วันพฤหัสบดี ใกล้ๆบ้าน จริงๆ เดี๋ยวกูจะเอาเงินใส่กระโถนกูเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู กูเตรียมกระโถนไว้แล้ว ใคร ร่วมไปปลดหนี้ธรณีสงฆ์ให้กับ พระพยอม เดี๋ยวจะใส่กระโถนอันนี้ไป แล้วไปรวมกับอาจารย์เบียร์ที่วัดสวนแก้ว เนี่ย กระโถนอันเนี้ย เดี๋ยววันที่1ค่อยเริ่ม ตอน4 โมงให้ทุกคนถูกหวยก่อน ทำไมคุณอยากถูกทำไมผมรู้ว่าจะถูกหวยรู้ป่ะ อยากรู้ป่ะ คุณอยากรู้ไหม9 โมงเช้าวัดสวนแก้วเราเจอกัน8 โมงครึ่งเดี๋ยวจะเอากระโถนเนี่ยไปรวมกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเพื่อปลดหนี้ปลดสินให้กับพระพยอม นะทำไมคุณอยากรู้ไหม ว่าทำไมผมคิดว่าเราน่าจะรวมกันวันที่1หลัง4 โมง เพราะมันจะถูกหวยทำไมถึงรู้ว่าถูกหวย คุณรู้ป่ะ คนที่โดนฆาตกรรมจากเพื่อนเหี้ย ที่พาไป ที่ป่า แล้วตัดนิ้วอ่ะ ตัดนิ้วสองข้างเอาแหวนเพชรอ่ะ ญาติผม และที่มันมากกว่านั้นคืออะไรป่ะ อยากรู้ป่ะ ใครอยากรู้ว่าที่มันมากกว่านั้นคืออะไร พิมพ์คำว่ามันมา มันนะมันมอม้าไม่หากาศนอนหนูพิมพ์ว่ามันมา เดี๋ยวผมจะบอกพิมพ์มาเลยพิมพ์ว่ามันมาเลย นะ ป้าวันนา ผมเรียกเขาน้านะน้าวันนา แกเป็นคนชอบเล่นหวย ผมมีเลข3ตัว ลอตเตอรี่ที่อีสานเลว นะ มันขโมยของป้าวันนาไป ไว้ที่บ้าน จำได้ไหม ลอตเตอรี่ที่เลอะดินน่ะ ที่ออกในข่าวอะที่มันเลอะดินแล้วมันขโมยไปไว้ที่บ้านน่ะ เลข3ตัวอยู่ที่ผม แต่ที่มันมันมากกว่านั้นที่ให้พิมพ์เพราะอะไรป่ะ กูมีเลขฝาโลงของป้าวันนา แต่ผมรู้600กว่าคนอยู่ตอนเนี้ยไม่มีใครอยากได้หรอก <laughs> กูจะเก็บไว้รวยคนเดียว <laughs> เพราะกูมั่นใจว่าป้าวันนาเขาต้องการจะให้กูแน่นอน <laughs> เลขฝาโลง <laughs> เลขลอตเตอรี่ที่อีดอกได้ขโมยไป <laughs> กูรู้อยู่คนเดียวกับญาติญาติ <laughs> อยากรู้นะสิ <laughs> อยากรู้นะสิ ตอนนี้เป็นไง เป็นไง สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวละ ในใจคิดไอ้เชี่ยเดียมึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะมึงบอกมาไอเดียมึงบอกกูมา มึงอย่ามาทำแบบนั้นแบบนี้ ถ้ามึงไม่บอกกูมาเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงคราวนี้ไอคนที่โดนถีบไม่ใช่ไอธีระละเป็นกูแล้วล่ะ พร้อมไหม พร้อมไหมถามก่อน พร้อมไหม รอบเดียวนะเราจะไม่มีการ ให้อีกแล้วนะเดี๋ยวปิวโอเคป่ะ ป้าวันนา ผมบอกเลยว่าป้าเป็นคนที่ชอบเล่นมากน้าเดี๋ยวเขาเรียกว่าน้าแกเป็นคนชอบเล่นมาก แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่น้าจากไปน้าจะทิ้ง เงินทองไว้ให้ลูกเขา เพราะเงินหายไป300,000 กว่า นะ ปากกาพร้อม เตยทำอะไรเหรออ๋อทำกุ้งใช่ไหม ปากกาพร้อม
เอาอะไรพี่เดีย
ต่อไม่เป็นไรที่เดิมมาแล้ว สิ่งที่คุณกำลังจะเห็นอยู่3ตัวนั้นคือลอตเตอรี่ ที่ป้าวันนาซื้อในวันที่ไปทำกฐินแล้วก็โดนฆาตกรรม ฆ่าตาย แบบโหดเหี้ยม รื้อของ ไปทั้งหมดแม้กระทั่งลอตเตอรี่ที่ป้าซื้อแค่ใบเดียว เลข3ตัว เป็นเลขนี้ ส่วนเลขฝาโลง ผมบอกให้ ขนลุก เมื่อวานเนี้ยก่อนกลับนครศรีธรรมราชมากินข้าวกันที่นี่ทั้งหมด ผมอ่ะยืนคุยกับลูกป้าวันนาเนี่ยนานมากสงสารมัน จริงๆ สงสารหลานมาก มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีผัวขายผัวมีเมียขายเมีย แกเป็นคนเล่น แล้วผมเชื่อว่าแกให้จริงๆ จริงๆถ้าพร้อมแล้ว นะพร้อมยังพร้อมไหมนะ พร้อมแล้วนะ พร้อมไหมนะทุกคน เนี่ยอยู่600กว่าคนพร้อมแล้วนะ โอเคนะพร้อมแล้วนะ เราจะไปที่คดีของทนายตั้มต่อ <laughs> ทุกคนบอกอย่ากวนตีนเดียอย่ากวนตีนขอร้อง นะมึงอยากกวนตีน กูไม่อยากฟังคดีทนายตั้มกูไม่อยากฟัง นะ สาธุเป็นพยานนะกาดผม1 2 3 10 วินาทีพร้อมแล้วลุย1 2 3 4 5แคปชั่น1 2 3 4 5แคปชั่นโดนเตือนแล้วโอเค